It was at this moment that he knew. He fucked up.
ไปเลย
หย่อยเชมเสียอยู่จั่งซั้น มื้อนั้นมันมาเอาปลาผู้เดียวครับ <laughs> บ่เห็นรังแตน ใส่หน้าผากเอา อันนี้
นี่
เป็นไง
อุ้ยใจเย็นนี่ก็ ไอช่อนไอช่อน
ได้ปลาคอสอง
สวัสดีครับสำหรับใครที่หลงเข้ามาชมคลิปนี้นะครับผมก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วก็ฝากคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมอยากให้เราสร้าง
อย่าลืมกดไลค์ดิ ต้องกดไลค์น้ำนะ ไม่บ่ปางงางลงนี่บ่
เฮ้ยลอง ไปเกียร์ตาม
ไม่ครับผม
ลองนะครับคลองหนามแข่งครับผมคลองชลประทาน
นี่ละมองเขาสิมาหาป่า ปิดเปิบลงนี่เด้อ
ไปแล้ว โยโยโย โอ้ ตายสนิทตาย
เรียบร้อย นี่ครับ หมองนี่
นี่คลิปหนึ่งเราเดี๋ยวไปเบิ่งเทปหนึ่งนะ
เออ เอามันสิบ่มีห้างแตนบ่ทุกประตูบ่วะ เบิ่งดีๆกัน อันนี้ขี้ตมเครื่องท่อ
แล้วโอ้เราไปแล้ว
อ๋อ
หนักเด้อ
ถึงสถานที่แล้วครับผม บ่รู้ว่ามีรังแตนบ่ เพราะว่าถึกแตนตอดมาแล้วครับผม
แกช่องท่านนึงครับลาบ
เบิ่งทางมาเอาโลดครับผม มุนอุ้ยปุ้ย เดี๋ยวเหี่ยวเข้าไปเอาจั่งใดเข้าทางพุ่นวะ อู้ น้ำนะ
เดี๋ยวผมดูครับ
เดี๋ยวหอดปลายอยู่แม่นบ่
ดีว่าไปเช็คเบิ่งปลายทางอันนี้มีของอันตรายวะ
บอกเขาบอกว่า
ปลาเยอะแยะครับผม นี่เดินทางมาแล้วโอ้มีแต่ก้อนหิน
วันนี้ละ ปู
เออเดี๋ยว ไปกัน โอเคครับหมองนี้ปลอดภัยไหลลังแตน
ครับแต่ว่าปลาเสียมเสร็จแล้ว
หาปลาพอเห็นแล้วครับผม
มาได้ป่ะ
ปลาอะไรเอ่ย
ไอช่อนเล็กหนึ่งตัว เขา ตกคนไหวไม่ดินแห้งกว่านี้
ลอยตกใจสิ อันนี้ เป็นไง
อุ้ยไปเยอะดิโอ้เนี่ย
โอ้
ยัง
ตัวใหญ่เฮียบ่
เออ เดี๋ยวหลักกระเพาะหรอ
โอ้กูได้เฮ็ดเงินเฮียไปนี่
ว่าตูดเงี้ยงูหัน
ไหนดูซิได้อะไรมาบ้าง
เดี๋ยวเอาไป เก็บผมประคอครับ ไอช่อนไอช่อน
ได้ปลาคอสองตัวป่ะ
เหี่ยวตัวนึงงูหัน
พอดี
วิ่งสามตัว
มีแต่ก้อนหิน
แล้ว นี่ผม หนึ่งแต้ม เมื่อกี้ตัวดินแบบแห้งหนึ่ง
นี่ตัวนึง
นี่ผมจะไปโอ้เนี่ย ไอช่อนครับผม ยังมีตัวใหญ่อยู่ครับผม
เอาสามตัววะซาน มีแต่ปลาคอป่ะในท่อนี้
จังหวะ ผมถือว่ายังมีตัวใหญ่อยู่ ว่านี่มันหนาดินแห้งกว่านี้
ไปครับประเดิมสามตัวปลาคอ
เนี่ยครับผม
ไปผมขากลับ
ยกหางใหญ่มาก่อนเลย เออไปไหน ไม่เอา
เสียงกู
โอ้ย
ใครเป็นโรคกลัวที่แคบนะครับ
ไม่แนะนำให้ทำตามครับผม
กดสกิปไปได้เลยนะครับตรงนี้ใครกลัวที่แคบ
อ๋อตัวไหนวะปลาตัวนี้วะ
สงสัยมันดินพร้อมกัน3ตัวพอดีมั้ง
มันวะ
เป็นยังไง
บางฝั่งครับ
สงสัยสิเบิดซ้ำนี่ โอ้
น้ำเต็มเลยครับ
วางเปล่า เช็คสภาพเช็คสภาพ โอเคอยู่ว่าซั่น เป็นตาซอดไปอีกฝั่งได้บ่ เออ มาครับเดินทางมาแล้ว วีลูกย่างออกข้างนอกดอกรอบนี่ปวดหลังวะ
เสียเพาะ
อ้าว พอปลานั้นหาง่ายนิดเดียวครับผมเบิ่งไว้โหลด
เงียบแต่ว่าฟังเนี่ย
จัก เขาเจ้ามาเอาไปแล้วบ่ ขี่รถไก่เพิ่นมาเพิ่นก็ยิ้มแปงแวงใส่อยู่ เฮ้ยบ่ทันกูดอกสู้เพิ่นก็ว่าสิ
โอเค
ไหนดูซิมีอะไรไหม
บ่หัว
นี่ก็บ่จอมแจมจอมแจมหยัง
อะไร
ติดอีก เหมือนจะวางฟาวหรือเปล่านะ
ปูตัวนึง
ปูตัวเดียว อยู่นอกแหอีกต่างหากมันบ่น่ะ
ข้อนี้ไม่มีอะไร
ต้องฝ่าออกครับท่อนี้น้ำไหล พุ่นดี เอาครับผมปองที่3อุ้ยนี่น้ำเต็มเลยทั้งนี้ คือบังอาจแท้ รู้จักบ่
กูคิดเองหรือเปล่า
อาการเป็นยังไงว่างเปล่าหรือเปล่า
โอ้ยเงี้ยครับผม
อีปู ปูใหญ่อยู่
มีการยกหัว เก็บไปแล้ว
ไหนครับ
เดี๋ยวผมไปล้างแค้นห้องมือ
เนื่องจากถึกแตนตอดครับผม
เสียงซ้ายหัวครับ
เมื่อนี้ก็เลยแปลวแตนบัดที่นี่
ล้างแค้นเล็กน้อย
นี่ครับผมหางแตนบ่รู้ว่าในกล่องเห็นบ่ อันนี้หางหน่อยเนาะครับผม หัวก็เห็นจะเป็นยางไปยืนค้ำประตูอันถึกตอดโบกตา คุณผมอีกครั้งหนึ่ง หางใหญ่ครับผมอันนั้น หน่อยเชมเสียอยู่จังสัน มือนั้นมันเมาป่าผู้เดียวครับ <laughs> บ่เห็นหางแตน ใส่หน้าผากเอา <laughs> มื้อนี้มาแก้แค้นมาซั่น สิบ่ได้บาดแผลอีกซะบ่ <laughs> เบิ่งดีๆเด้อว่านี่มีหลายหางอยู่บ่นี่
จัดการกันนะผม มีทางหน่อยผม มันเป็นน้ำมันอย่างก่อน มันดีเซลผสมกับน้ำมันเครื่องบ่
เออ มันผสมกับน้ำมันเครื่องอีหลีบ่ที่เป็นหนืดๆจังซั่น <laughs> คือได้ผสมน้ำมันเครื่องเจือจางบ่ มันลุกอยู่แต่ว่ามันบ่ผึบ
ในการอยู่บ่
ดีอยู่มันค่อยบ่เบิดไว้ อีกประมาณเป็นคือครบเพลิงเนี่ย ไปครับผมปฏิบัติการ ไปครับผม ลังเล็กๆ
No, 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 no.
เลียนบอลเลียน มันก็บินออกมา โอ้โอ้เดี๋ยวเบรกยากเบรกยาก อู้มันเหี่ยวห้างไงได้บ่ล่ะซ้ำนี่แม่ เดี๋ยวเอาบักห้างหน่อยให้มันเบิดก่อน โอ้ สงสัยหางใหญ่ต้องเปลวใหญ่กว่านี้วะ อันนี้มันยังบินออกได้อยู่อ่ะ โอ้ ใหม่เราดับบ่เปลี่ยนได้ไหนอันนี้ หางน้อยก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับผมโอ้มันยังมีแม่อยู่อ่ะบอลแม่มันกลับมา เหลือหางใหญ่ครับบัดนี้ หางไหน หางน้อยแม่กลับมาแล้ว เตรียมการบาดชุบน้ำมัน
คิวล้างมือดีๆเขาไปเลย
จัดไปครับ
วายไปไหน
ไปไหน แมวนี่ก็บินแตกวึ่งมานึง ผ่าเบิดแล้วบ่ แล้วมึงอย่าเข้าไปเอาไหนมึงกล้าเข้าไปเอาอยู่บ่ แม่บินเต็มเลยดิ จูดอันเก่าปะ จูดอันเก่าปะ เอียงเตียง ห้างเตียน
ซ้ำซ้ำยังไง
อย่าหยิบมือ
เรียนมวนเดี๋ยว
เอาไหม
ถือแท็กดิถือถ่ายรูป เจอกันที่สระนี่อีกแล้ว ว้าว
น่าจะว่างเปล่า นี่ดีว่ะ
เสียงก้อนหินมา
นี่ครับนี้ เป็นดีเนี่ยไม่ได้ขาดร้อนเนาะ
<laughs> เอามือนี่ปล่อยป่าแล้วได้ครับผม
ปลาคอมันได้หน่อยนะครับฝนมันตกแห้งหาตอบ่ได้ก็ มันก็ปล่อยซะเนาะ เดี๋ยวปล่อยก่อน ปูโบเกียวมึงยา <laughs> ปูโบเกียวด้วยครับ ปล่อยแต่ป่าเขา ไป
ไป <laughs> เดี๋ยวมือหนาสิมาบ้านเอา
เด็กหูวันชิบรอบเลยเฮีย
เอ้า ผู้ใดจดจาดไปเหรอ สงสัยมีตัวยังตกใจ
ไป เรียบร้อยผม3 ตัว
ไป
ซุมหนีโบเกียว
ปูส่วนปู
บนป่า
ครับผมเมนูมือนี้
ครับ ปล่อยปลากินปูครับมื้อนี้
ป่ามันหน่อยโพดครับผม
แม่นจะกินยังกินเนาะ ก็จีปูแล้วกัน ง่ายสุดครับผม ไป
ไปมือนี้มีสำนีแล้วครับผม
หายังบ่ได้ครับแตนก็เขาจะออกไปแล้ว ขายแล้วห้างละ500อุ้ยหมอกหมอกว่ะ
เออ
หมอกลงต่ำ บังภูเขาเลยป่ะ
ฝนยองนะครับผม ตอนมา
มึงสภาพรถครับ
มึงหล่อเอาเลย
มาเด็ดสไนก่อน สุดๆ